สวยๆงามๆเป็นพวงๆแบบนี้เลย เนาะ ก็คอยดูตอนโตว่าเขาจะเป็นจั่งใดนะคะคอยดูตอนโตเนาะ เฮ้อคือคือคือ นี่แหละ เนาะ อากาศหนาวเย็นมากค่ะใช่รู้ว่าแคนาดานี่อากาศหนาวเย็นมากเนาะจะปลูกผักปลูกอะไรได้ไหมอะแคนาดา ก็มีเพื่อนอยู่เหมือนกันนะคะแต่ แต่เพื่อนที่แคนาเพื่อนที่แคนาดาคือมันเป็นเพื่อนต่างชาติอะเราคุยคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ อย่าพูดคำว่าคุยกันไม่รู้เรื่องคุยรู้เรื่องแต่ อาจจะไม่แบบไม่รู้ทุกเรื่องก็แค่เป็นเพื่อนเขามาตีกอล์ฟในที่สนามกอล์ฟตอนสมัยป้าโมนาทำงานอยู่ สนามกอล์ฟเป็นแคชเชียร์อยู่ที่สนามกอล์ฟนะคะเนาะ ก็มีเพื่อนอยู่ประเทศแคนาดาเหมือนกันตัวใหญ่สูงมาก เขาจะเรียกแกว่าโรนัลโดคือตัวแกใหญ่ๆนะคะแล้วก็ฟันแกเยินๆหน่อยนะคะเนาะ คุณอ่า ศิรดาถ้าโมนาอ่านผิดขออภัยนะคะอากาศหนาวเย็นค่ะใช่โอมาของเราก็บอกว่าโอมาขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวบินไปกินด้วยมาเลยจ้าโอมานะคะ คุณสิริคุณศิรดานะคะศิรดาชุ ชุติชา อ่านผิดขออภัยนะคะเนาะเนาะ เดี๋ยวเดือนสิงหาจะบินกลับแล้วค่ะส่วนลูกสาวจะต้องบินต่อไปสิงคโปร์ลูกสาวมีลูกสองคนโอเคยินดีด้วยนะคะ เป็นเด็กชาย เป็นเด็กหญิง ลูกชายป สี่ลูกสาวยังอยู่ในท้องค่ะอุ้ยยินดีด้วยค่ะ นะคะยินดีด้วยนะคะ ยังไม่คลอดค่ะเดี๋ยวจะบินไปหาลูกสาวได้เป็นคุณยายแล้วเนาะเนาะ ป้าโมนายังไม่ได้เป็นคุณยายนะคะ แต่เป็นคุณยายของหลานๆแล้วแหละอืมหลานๆเขามีลูกมีเต้าป้าโมนาพูดแล้วก็ป้าโมนาก็สะออนใบโหระพาป้าโมนาจังเลยงามงามงามอย่างนี้แต่ไม่มีเวลาที่จะทำไอ้หมกหน่อไม้กินเนาะ ป้าโมนาชอบกินหมกหน่อไม้นะคะหมกหน่อไม้แต่ก็ยังไม่มีเวลาอีกแหละเนาะ ช่วงนี้คืองานบางทีอะ พอทำงานทำงานจริงๆป้าโมนาทำงานสองรอบงานรอบเช้าและรอบบ่าย พอพอหมดเวลาทำงานจริงก็อยากจะพักผ่อนก็คือนอนจริงๆนะคะนอนเนาะ เราพูดภาษาอังกฤษกับสามีค่ะดีมากค่ะเนาะป้าโมนาพูดปูปูปาปากับสามีนะคะก็คือภาษาเดนมาร์กก็ รู้บ้างไม่รู้บ้างถึงอยู่ที่นี่สิบกว่าปีแต่ก็ส่วนมากก็ใช้ภาษาผัวผัวเมียเมียนะคะภาษาผัวผัวเมียเมียก็คือภาษาที่แบบ พูดเข้าใจกันสองคนเราผัวเมียอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแม่จะบินไปหาลูกสาวค่ะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ ดอกใบกะเพราเนาะมัน อขอเด็ดอีกหน่อยนึงนะคะทุกคน มีดอกมันต้องเด็ดออกนะคะใบกะเพรา เด็ดบ่อยๆแต่ใบกะเพรานี่พอเวลาเด็ดเนี่ยก็คือมันหอมแปลกๆหอมแหม่งๆนะคะ ใบกะเพราเนี่ยมันหอมแหม่งๆ แต่หอมใบมันโอเคแต่ตัวตัวดอกมันนี่หอมแหม่งๆ ลุงเข้ามาแล้ว เนี่ยอะไรวะ บัวฟเยี่ยม ว่าแอดดี้ โอเค ให้ให้ เนาะ สี่โมงครึ่งตอนนี้สี่โมงครึ่งเย็นแล้วนะคะเนาะ ไม่กลับเมืองไทยเหรอคะกลับค่ะ กลับค่ะ กลับทุกปี นะคะกลับทุกปี เดือนหน้าก็กลับแล้ว <laughs> นะคะเดือนหน้าก็กลับแล้ว แว่นป้าโมนาต้องเช็ด นะคะ พี่ศรีรดากลับบ้านไหมกลับเมืองไทยไหมคะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พี่สิ เมื่อกี้เขาบอกอายุเท่าไหร่นะสี่สิบสี่สิบสี่ป่ะ น้องเนาะ แสดงว่าเป็นน้องนะคะเนาะ อ่าศรีรดาเป็นน้องป้าโมนานะคะเนาะเพราะว่า ศรีรดาอายุสี่สิบสี่ป้าโมนาห้าสิบแล้วนะคะแล้วก็ลุงฝรั่งก็อายุห้าสิบสี่เนาะ อืม ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ